ยังไม่จบ
10,000ก็ไม่ดัดให้ <laughs> พี่อ้วน
ไม่ด่าก็ไม่ชอบผมด่า
อย่ามาบังคับให้ดัดนะไม่ต้องดัดก็เนี่ยทำดันทุยให้แล้วเนี่ย
สวยเลยเห็นไหมสวยแล้วอ่ะ
สวัสดีครับพี่อ้วนได้เจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
กว่าจะ add ไลน์กัน
โอ้ติดตามมาประมาณปี2 ปีแล้ว
อ๋อพี่อ้วนรู้จักผมมานานพอสมควรแล้วเนาะ
รู้จักนานแล้ว
พี่อ้วนแนะนำตัวหน่อยพี่อ้วนมาจากไหนยังไงครับ
เดี๋ยว มาจากอังกฤษค่ะ
มาจากอังกฤษเนาะแล้วก็รู้จักน้องแว่นใน YouTube แล้วก็ติดตามมาประมาณเกือบ2
ใน
ปีแล้วเนาะพี่เนาะ
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่มีปัญหายังไงให้น้องแว่นดูแลมั่งครับ
ได้ ก็ คือ เท่าคือปกติแล้วมาที่เนี่ยทุกปีคือมาเยี่ยมพี่สาวนี่แหละ
อ่า ครับ
แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่แล้วมันไม่ถูกใจ
อืม
คือไม่เหมือนใจเราคิดน่ะ
และ
และนี่อันนี้สด
ใจพี่คิดยังไงไหนเราอ่ะ
ก็เห็นใน YouTube เห็นเอ๊ะมันเข้าท่าดีนะเลย
อ่า
และเห็นออกของคนอังกฤษที่มาทำที่นี่ก็หน้าอันนั้นก็เลยเอ๊ะก็คงจะโอเค
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
แล้วเสร็จแล้วก็คือชอบหลายๆหลายๆเคสที่ดูเพราะว่ามันก็ถูกใจ
วันนี้พี่ต้องทำให้ผมว่ามันหนาแล้วก็ให้เปรี้ยวเนาะเพราะว่า
วัน ใช่ใช่
พอมัดอะมัดก็ผมร่วง
พี่ยุนจะให้ทำยังไงอ่ะ
มันไม่เป็นทรงแล้วมันก็กระสัม
มันร่วงไหมเป็นทรงแล้ว อันนี้ทิ้งไว้อย่างนี้2
เลย
ปีแล้วนะ
โอ
แล้วมันก็ผมก็ร่วงตลอด
้แสดงว่าผมยาวช้าดิ ผมยาวช้าใช่ไหม
2 ปี
เออ
ไม่คืออาจจะไม่ยาวช้าแต่มันร่วง
โอ
คิด้ว่างั้นเพราะแต่ดูเส้นผมไม่เท่าเลย
ถ้างั้น เอาเดี๋ยวเราซอยปรับเปลี่ยนทรง
อ่าอยากได้
ที่เดี๋ยวเราดูแลกันเรื่องภายนอกแล้วก็
ได้ ได้
ทำให้มันพองแล้วก็ให้เขา
ค่ะ
หนาขึ้นเพราะว่าทรงตอนนี้มันกระสัมไปหมดเลย
ค่ะ มันไม่ได้ทรงแล้วล่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวน้องแว่นขออนุญาตนะครับพี่อ้วนเนี่ย โอ้โหดูปลายแบบย้วยหมดเลยแล้วก็ทำสีบ่อยมากเนี่ย
เห็นไหม พอทำเองคือซื้อจากมันที่นู่นน่ะคือทำเองไม่ได้
อืม เออ วันนี้ไม่ต้องทำสีแล้วนะเนี่ยไม่ต้องแล้วเนี่ย
ก็เพื่อขาวนะเห็นไหม
อยากทำสีอีก
ทำแล้วก็ทำให้มันเสร็จไปเลย
อ่า
ทีเดียว
อ่าอ่า
แล้วก็
แต่เคราตินเราต้องทำเพื่อเติมเต็มให้มันพองแล้วให้มีเนื้อผม
อ่า ใช่ ให้มันมีน้ำหนัก
เคราตินไม่ใช่การยืดแต่ว่าเป็นการซ่อมผม แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเติมโคนเพราะโคนมีผมขาวขึ้นมาแล้ว
ค่ะ นี่โคนผมเนี่ย
อ่าโอเควันนี้ก็ดูจากการแต่งตัวเดี๋ยวแว่นออกแบบให้พี่แบบ
ได้เลย
ทั้งเปรี้ยวแล้วก็ดูมีเนื้อผม
ปัญหาที่ว่าคืออยู่ที่นู่นแล้วเราจะไม่เข้าร้านทำผมเลย
ครับ ใช่พี่
เป่าเสร็จแล้วก็จะปล่อย
ใช่ใช่ใช่
ให้เป็นธรรมชาติให้มันเหมือนกับที่เราทำไปนั่นแหละ
พี่ๆที่มาจากต่างประเทศหลายเคสเลยก็ต้องดูแลตัวเองหมดเลยเพราะว่าเข้าร้านก็ไม่เหมือนที่เมืองไทย
ไม่ใช่เราบอกเคยเข้าแต่ว่าหลายปีแล้วเขาแบบให้ช่วย
เก็บทรง
แบบเลยเก็บทรงบอกตัดเขาก็ตัดอย่างเดียวจบ ไม่มีการมาไล่ ไม่มีการมาเก็บแล้วออกแบบ
ซึ่งเราทำเองก็ได้
นั่นไงให้เพื่อนทันตัดอะตัดก็ได้อย่างนั้นน่ะ
เออ
มันไม่เสียตังค์เยอะแยะ
เสียตังค์เออใช่ใช่
แล้วแพงที่นู่น
เออ โอเคเดี๋ยวน้องแว่นดูแลทรงผมให้นะครับฝากร้านเล็กๆด้วยนะครับทุกคนอยู่บ้านฉางระยองนะครับก็
อันนี้ พี่สาวเป็น เรียกอะไรนะสมาคมของไทยอ่ะ เป็นประธานที่ปรึกษาใช่ไหมพี่แมวอ่ะ
ปรึกษาอะไรอะครับ
สมาคมผมแห่งประเทศไทย
อ๋อเกี่ยวกับทรงผมเนาะ เกี่ยวกับผม
เกี่ยวกับผม
ได้โอเคเดี๋ยวน้องแว่นดูแลให้นะครับแล้วก็จะพาพี่ตัดตรงปลายก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยบำรุงแล้วค่อยว่ากันนะ
เอาแล้วแต่คุณ
อันไหนที่ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำเพราะว่าผมค่อนข้างเสียเยอะมาก
อืม
ได้โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูการเปลี่ยนนะครับทุกคนอันนี้คือสภาพผมจริงของพี่อ้วนนะครับนี่ที่เรา เอายางรัดออกนะครับเห็นไหมครับว่าอันนี้โคนมีผมขาวแล้วผมค่อนข้างที่จะเสียมากๆเลยนะครับเพราะว่าพี่อ้วนทำสีบ่อยนะครับเดือนละครั้งเลยมั้งเนี่ยแบบทำสีก็ค่อนข้างที่จะสวยแล้วนะครับ เหลือแต่เดี๋ยวเราเติมโคนแล้วก็
ค่ะ
สีตรงปลายไม่ต้องทำแล้วครับยิ่งทำยิ่งเสียนะตอนนี้คือต้องบำรุงแล้วก็ทำทรงให้เป็นทรงเพราะตอนนี้มันกระเซาะกระเซิงมากๆเลย
ค่ะ
กลมนิดนึงนะครับ นี่นะครับบางมากทุกคน แล้วก็เนี่ยสระผมน้ำอุ่น
ใช่
พอสระผมน้ำอุ่นรูขุมขนเปิดรูขุมขนเปิดเสร็จเอา
ใช่ร่วง
มันอุดตันอุดตันเสร็จลากผมขึ้นมาก็ร่วงเป็นวัฏจักรเดิมๆเดิมๆของคนไทยในต่างแดนเนี่ยครับ เอาแล้วนะครับ ร้านที่101ทุกคน ช่างแว่นนี่
ห่วง
เป็นร้านที่101ครับ
ยังอุตส่าห์รักอยู่นะ
อืม
101ไปเลย
บอกว่าพี่สาวยังไม่เอา แชมป์เอเชียแชมป์ระดับโลก
อันนี้ไม่มีแชมป์อะไรเลยอันนี้บ้านๆเลยเด็กบ้านๆ
ที่เมื่อวานคุณบอกว่าเชื่อใจอย่างเนี้ย
มันมาเชื่อใจ
และนี่บ้านๆเลยไม่มีแชมป์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยไม่เคยประกวด
เมื่อวานหายากมากเลย
เที่ยวไปวน วนหาที่เนี่ยเมื่อวานอ่ะ
ไอ้ GPS จะตั้งผิดตั้งถูก turn right turn back turn อะไรมันอยู่นั่นแหละ นี่เราไม่เคยอยู่ร้านไปเที่ยวไหนเลย
หยุดครับผมจะปิดร้าน ปีใหม่15 วันทุกปี
กลับบ้าน
ครับจะเที่ยวปีใหม่ทุกปีสงกรานต์ไม่เที่ยว
เดินทางไปทั่วอังกฤษเลยไม่ต้องเสียค่าที่พักมีตั๋วบินไปเลยนี่เมื่อก่อนก็ดูแลนักเรียนนะตอนแก่แล้วก็ไม่ไปด้วยซ้ำสามีก็มีบ้านพักสามคูหาเนี่ยเป็นบอร์ดมาตรงเรียนก็ปิดเฉยๆไปพักไปเลยแล้วอยู่ใกล้ทะเลอยู่ใกล้บีชมองเห็นบีชเลย
อ่า อืม ครับ
แต่ไปหนาวอ่ะ
อยู่ได้หรอกเนี่ยอยู่ไม่ได้ วันสามสี่ฤดูคิดเอา
เก่งที่ทำคนเดียวเลยเยอะ
ใช่ไหมเห็นความน่าสงสารไหมผมน่าสงสารไหมผม
ทางท่านคุณจะบอกกับมา
ของผม
ยิ่งกว่านี้ผมเจอมาแล้วครับใน YouTube มีที่มา
เลย เลย
เคสที่สุพรรณที่มาจากสุพรรณยิ่งกว่านี้ ตอนนี้เราก็จะมาขึ้นฐานทรงกันนะครับ เคยตัดบ๊อบไหมครับเคยอยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่า
จำไม่ได้แล้ว
เคยอยู่แล้ว
เอาคุณออกแบบมาแล้วกัน
ต้มเลย
ไม่ก็ทำเสร็จ
ถ้าชอบอยู่นะบ๊อบ
ถ้าอยากผมหนาต้องขึ้นทรงบ๊อบทุกคนผมนิดนึงนะครับพี่ว่าโอเค
ตัดผมเสือออกเลยพูดถึง เสือเยอะ ตอนสาวๆผมก็ไม่เส้นเล็กนะ ผมหนานะ พอแก่แล้วมันบางขนาดนี้ไม่รู้เส้นเล็กนะ
เป็นทุกคนพี่ตามกาลเวลา
เส้นเล็ก
แล้วเราทำเคมีด้วยไงทำบ่อยบ่อยบ่อย แป๊บนึงนะ
ไปเข้ากรุงเทพนี่ถ้าไปสัตหีบก็ไปทางกรุงเทพนี่อันไหนใกล้กว่า
ขึ้นมอเตอร์เวย์ครับ
มันต้องไปกรุงเทพชลบุรีนะ
ใช่ครับขึ้นมอเตอร์เวย์ตรงเนี้ย
ไป
ขึ้นถึงเลยครับ2 ชั่วโมงครึ่ง
แต่ถ้าไปทางสัตหีบมันไกลกว่า
ใช่ครับไกลละอ้อมด้วยมอเตอร์เวย์ถึงเลย
แต่ทางที่เรามาแล้วมั้งเนี่ย
จากตรงนี้ไปมอเตอร์เวย์5 กิโล
ทางที่เราไปไงแล้วเลี้ยวขวาไปไอ้นั่นไปหาดขวามือไปหาดกรุงเทพกรุงเทพชนอ่ะ ไม่ใช่คนใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
ถึงมอเตอร์เวย์เส้นถ้าตรงไปมันจะไป4 กิโล
ใช่ครับถ้าเบี่ยงซ้ายขึ้นมอเตอร์เวย์ถ้าตรงไปจะเป็นสัตหีบ
คุณแค่นี้หมดรับความไม่ปกตินะ ที่มันซอยเลย รับไม่ปกเดียวดูมะพร้าวเดียว340
ถึงเปิดร้านอะไร
ไม่รับ
ใครจะมาเปิด
นะไม่คิด
อ๋อ
แค่คิดก็หมดหวังแล้ว ไอ้ผมบอกแค่คิดก็หมดหวังแล้วแม่
หมดเวลาคิดแล้วใช้ชีวิตไปจบ
ครับโอเค พี่เป็นลูกคนโตหรือเปล่าครับเนี่ย
คนสุดท้อง
เนอะ หัวแบนมากเลยน่าเอ็นดูมาก
ลูก ลูก
เออ เดี๋ยวต้องปั้นทุยหน่อยนะ
ปั้นเลย
เออ เดี๋ยวเอาผมมาปั้นให้มันทุยนิดนึง แบนแบน
คนสุดท้องเหมือนกันหมดนะพี่สาวก็เป็นนะ
อืม
มาจาก
หัวแบน
พันแม่พันแม่พันพ่อ พ่อมีผมไม่ดีเส้น แม่นะบาง
อ่า
บางเองนะไม่ได้ล่วงแม่อะไรนะบางเอง
กรรมพันธุ์
ครับ
บางไม่อยากส่งแต่สวยอ่ะ
มันก็พองๆมีวอลลุ่ม
ก็ไม่ต้องดัดเลยอ่ะ
อืม
พอซอยตรงเมื่อกี้เนี่ยสวยเลยอ่ะ
อ่าใช่
มันหยิกเองไงนะ
มันจะตั้งขึ้นมามี texture แล้วมันรับ
แล้วมันไม่เด้งอ่ะมันไม่เด้งผมบางคนผมหยิกแล้วเด้งซอยแล้วเด้ง
แต่ต้องซอยซอยดีๆนะถ้าซอยดีๆคือจะรับกับ ผมหยิกของลูกค้าเลยอ่ะ
ผมแม่ก็ไม่ดีดเลย ซอยแล้วสวย พี่หมูเหมือนกันพี่หมูซอยแล้วดี
ปื๊ดปื๊ดอ่า
เรียกอาจารย์ได้แล้วเนี่ย เรียกอาจารย์ได้
ทำไม
อ่ะซอยผมไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ไอ้จิตเนี่ยซอยไม่เหมือนกัน
ไม่ใช่อาจารย์นะครับร้านตัดผมบ้านๆ ร้านตัดผมบ้านๆที่ทำให้หัวทุยได้
นั่นก็ ผสมผสานด้วยตัวเอง เราก็ติดไม่มีอาจารย์เลย ไปเรื่อยเปื่อย
พี่นอนตะแคงซ้าย
ยาวถึงปีหน้าเลยนะเนี่ย
นอนตะแคงข้างซ้ายข้างขวาแหละ
แล้วก็แทรกอย่างเงี้ยถึงปีหน้าแกเอ้ยพอดี
ทำไม
ก็ลูกค้าที่มาจากต่างประเทศก็จะนัดกันปีละครั้งเนี่ย แล้วก็ขอแบบสั้นๆ
นี่ ซอยผมมีท่านี้เลยแล้วนั่นน่ะ
น้องแว่นเอาอีกเอาออกอีกน้องแว่นเอาออกอีก
มีปีนึงอ่ะพอดีเลยยาว
มีขวัญย้อนข้างหลังด้วย
นะ
ดื้อ
จริงอ่ะตัวเองไม่รู้เลยเนี่ย
มีขวัญย้อนเนี่ย
ไม่ดื้อแต่ไม่ฟังใคร
<laughs> ตาใสเลย
นี่คุณเรียกเข้ามาขนาดเปิดก็ยังไม่ช่วยอะไรได้เลย
ดื้อตาใสมาก <laughs> พี่อ้วน <laughs> มีคนเคลมแล้วเนอะ
จริง แต่คนน้องเขาเกิดฝาแฝดนะ
เออ
คนน้องใจอ่อน
ไม่เหมือนกัน
หัวอ่อน
ไม่เหมือนคนนี้มีความคิดเป็นของตัวเอง
ก็เป็นเกจริงเกเรที่สุดบรรดาพี่น้อง
เคี้ยวอ่ะเนี่ยหูก็แข็งเนี่ย
ฝาแฝด
โอ้ยโอเคโอเค
เขาหัวไม่แข็งแล้วเขาก็ไม่ตายเขาน้องสาวตายแล้วอ่ะ น้องสาวเราแฝดกันเป็นมะเร็งตาย
อ๋อ
ตัวเขาเองเขาสูบบุหรี่เขากินเหล้าไม่ตายไม่เป็นอะไรไม่เป็นมะเร็ง
อืม ต้องไอ้นี่ไง
นี่
กรรม
คุณไม่ต้องดัดไม่ต้องทำอะไรเลยสวยแล้วเนี่ย
ไม่ดัด
ทุกคนมีกรรม
ไม่ได้บอกให้ดัดไม่ดัด
แล้วทำอะไรซอยอย่างเดียว
ก็ทำที่เอาละ ยังไม่จบยังไม่
สวยอ่ะ
ใช่ไม่
จบยังไม่จบ
สวยเลยอ่ะ คุยแล้วอ่ะ
10,000ก็ไม่ดัดให้ <laughs> พี่อ้วน
ไม่ดัดก็ไม่ชอบผมดัด
อย่ามาบังคับให้ดัดนะไม่ต้องดัดก็เนี่ยทำดันทุยให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยก็สวยเลยเห็นไหมสวยแล้วอ่ะ
ยังไม่สวย
ยังไม่เสร็จ
สวยยังไม่เสร็จ
สวยแล้วสวยแล้ว
ร้านบ้านๆพี่แมว
จำแมวบอกสวยแล้ว
ร้านบ้านๆพี่แมว
ผ่านแล้ว ช่างมาแล้ว ช่างถือหิ้วเครื่องมือมาแล้ว
อ๋อ มีช่างเยอะเกิน สวัสดีครับพี่คำเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ช่างหิ้วเครื่องมือมาแล้วแก้อะไรอ่ะ
แก้ไฟเออ เราเป็นพี่สาวที่คอย support น้อง
เหลือเราคนเดียวแล้วพี่คนโตไปเป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
อ่า
เหลือเราคนเดียวแล้ว พ่อแม่ตายหมด
ว้าวมาแล้วมาแล้วพี่อ้วน
อย่างนี้เวลาเราสระเราก็เป่าแล้วก็ปล่อยไปเลยใช่ไหม
เหมือนในคลิป
เงี้ยปล่อย
เหมือนในคลิปใช่ไหม
เลย
เนี่ยข้างหลังแกฟูแล้วอ่ะ
ดันทุยครับ ปูดันทุยแต่กะโหลกก็ไม่ทุย
ฟูสวยอ่ะฟูสวย
ซอยเพื่อดันทุยให้มารับกับ หัวแบน
เขาตอนเล็กๆเขานอนตลอดนะฝาแฝด คลอดสองคนแล้วแม่ตัวเล็กไง คนน้องอ่ะจะไม่รอดอ่ะแววแววร้องแววแววไอ้นี่เขา2 ขวบก็มีดไปฟันหน้าฟันปากน้องสาวนอนอยู่เตียง
พี่อ้วนนี่สุดนะเนี่ย
อืม
ไม่ได้รู้เรื่องหรอก
กล้าตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ได้รู้เรื่องหรอก
2 ขวบมีดไปฟันน้องอ่ะ
ว้าว
บอกร้องทำไมให้เงียบให้เงียบเขาบอกเงียบเงียบฟันโป๊ะ หลบไอ้น้องหลบ เขาเรียกโหดมาตั้งแต่เกิด
แต่เป็นคนจิตใจดีนะ
อืม
ให้แล้วให้เต็มเลยนะ
จริง
แต่ถ้าเกิดว่า
ใช่ไหมมีตัวอะไรใช่ไหม
อย่าให้ฝังใจนะ
ไม่มีใช่ไหม ของพี่มัน มดเรื่อยเลยลูกแมงสาบอะเต็มเลย
จริงเรื่องจริงคุณพูดถูกที่ถ้าดำมันดำ
ทอดเรื่อย นานแล้วนะ
หนเดียวเลยพูดง่าย
คือลึกๆจิตใจไม่ใช่เป็นคนไอ้นี่แต่
8ปีไม่ใช่ที่นี่นะ
ๆไม่ใช่
มึงอย่านะ
ที่ร้าน
จริงจริง
มึงอย่านะอันนี้คือ
แค่นั้นแหละ
ลึกๆ
ก็14 ตุลาแหละสองพี่น้องอ่ะหนีไปสนามหลวงอ่ะ
ใจรักอ่ะ
เออ ทิ้งงานเลยอ่ะตอนนั้น
อยู่อินทรานั้นทำงานที่อินทรา
เป็นแคชเชียร์นะเป็นแคชเชียร์เราเป็นช่างทำผมเปิดโรงแรมตาเปิดใหม่ๆเราไปเป็นช่าง barber ก็น้องมาเป็นน้องก็มีความรู้อ่ะให้เป็นนี่แคชเชียร์ ทิ้งงานเลยเขาไล่ออกก็ยอม จะไปอ่ะ
ใจรัก อืม
4 ตุลา
พี่ลองหันดู
อืม
มาแล้วจ้า
111
111เลยเหรอ
1
ร้านที่101
1101เลย
ร้านที่101
101
ครับ
มันต้องดับไฟเลย มันต้องดับหมดเลย
อ๋อเหรอ งั้น
มันต้องเอา
เดี๋ยวผมเอาแอร์ออกก่อนเพราะ
อันนี้มันต่อมาจากข้างบนก่อน
อ๋อไม่อันนี้ไม่เกี่ยวใช่คนละส่วนพี่ดับเลย
มันดับมันมองเห็นลงมาอีกก็ออก
เราก็บอกว่าแล้วจะโอนยังไง โอ้ย ดูเนี่ยความช็อต ลูกค้าบอกไม่ช็อตไม่ช็อตดูเนี่ย
ไม่เสียไม่เสีย
เออ
เขาอะไรนะเขาโกกอย่างเดียวซื้อสองซองมา
อืม อืม
เหรอซองเหรอเมื่อวานก็อีกสองซองนะ เขาไปเดินเนี่ยมาที่นี่เสร็จแล้วย้อนไปโลตัสไปเที่ยวนี่อะไรนะ
อืม อืม
อะไรวะ
โรบินสัน
อืมอืมอืม
โรบินสัน ไปซื้อมาอีกสองซอง เราก็ไม่พูดเลยขี้เกียจเขาโจรใส่รถมาช่างแก
มีติดเอาไว้
ปิดไว้เฉย
อืม
ซื้อที่นู่นมันแพง
อืม
มีสองซองอยู่ได้ปีนึง ปล่อยแล้วไม่พูดเลยขี้เกียจพูด เป็นอะไรก็เรื่องมึงหัวมึง
ดูพี่บ่น นี่ช็อตเอาออกให้หมด ใจก็อยากจะวิกกี้ให้มันจบๆนะ
ถ้าที่ซอยเขาไปตัดอย่างเงี้ยแล้วโอ้ยแว่งแว่งก็หัวหนีเลยนะ
เหมือนกันก็เหมือนแฟนสอนขับรถยนต์น่ะแนะ
เออ
แต่ทำให้เขาก็ไม่ยอมเอาหัวหนี ช่างมือ ผมเสียมาบ่นกันไม่ได้ โอ้ดีนั่นแหละผมไม่ดีที่บ่นอยู่
ก็ไม่ดีเพราะเรานี่แหละ เราทำร้ายเนี่ยเราทำร้ายผมเราเนี่ย
ไม่ได้ทำร้ายตัวเอง เฮ้ยผมมันหายเสียแล้วผมก็สวย ตอนเข้าลูกก็สวย
ว้าว แล้วก็มีขวัญข้างหน้าตรงนี้ด้วยแล้วก็มีขวัญย้อนตรงนี้ด้วย เหนื่อยเอาเรื่อง
หน้าเขาย้อนอยู่นะมันตั้งแต่เด็ก
นั่นแหละขวัญย้อนนี่ไงขวัญเนี่ยมีขวัญมีจอมตรงนี้เนี่ยขวัญ
ตอนเล็กๆก็น่ารักนะ อ้วนตัวดำปีเลยขนขึ้นเต็มตัวเลยคนประหลาดกับเพื่อนเนี่ย แล้วบ้านอยู่ใกล้วัดไง ก็เลยใช้ชื่อไอ้อ้วนเนี่ยอ้วนเนี่ย พระตั้งชื่อให้ไอ้อ้วน
คนมันจะสวยเนี่ยปัดทางไหนก็สวย
อืม
<laughs> เพราะ
ขนเต็มตัวคนประหลาด
ทำเคราตินแล้วก็
อืม
มันจะลง ไอ้ที่ช็อตๆเป็นขาตั๊กแตนทั้งหมดเลยเนี่ย ขาตั๊กแตน แล้วส่วนมากพี่จะปัดมาทางนี้เพราะลายผมพี่มันมาทางนี้พอปัดมาทางนี้หัวแฟบเห็นปะแต่ถ้าเราย้อนขวัญปุ๊บนี่
อืม
นะเนี่ย การเปลี่ยนร้านก็จะได้เทคนิคใหม่ได้ทรงใหม่ เนี่ยบ๊อบตามผมช็อต <laughs> มันไม่เหลือให้ช่างทำเลยเนี่ยพี่แมววะ
อืม
<laughs> ใจนี่อยากจะตัดทวิกกี้ไปเลยนะเนี่ย
ที่ถ้าลองตัดให้เขาอย่างนี้ก็ร้องไปหา
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ผมทำผมก็เสีย
สวย มันเสียอยู่แล้ว
แล้วมาโทษเราทำเสียไง
โอเคเนี่ยสวยแล้วเนี่ย
อ่ะพี่อ้วนดูแทนแทนแท
อืม
น
ได้
นะเดี๋ยวพอลงเคราตินไอ้ที่ช็อตๆเนี่ยจะลงหมดเลยแล้วก็จะเข้าทรง
เมื่อกี้ช่างออกไปเดินไหนบอกเราบอกว่าที่เขาบอกที่เขาทำมันไม่ก็ไม่เสียบอกเขาใส่น้ำยาพอติดแล้วก็มีน้ำยาเที่ยวกินอย่างเดียวไง
ใครแม้คนที่ผ่านอันนี้มาแล้วอ่ะ
ดูมันจะคิดไง
มันไม่ได้
บางคนไม่รู้จะคิดยังทำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
finish look แล้วทุกคน
อืม
ตั้งแต่ 10 โมงจนตอนนี้จะ2
เนี่ย
โมงแล้วก็คือตามที่ตารางเวลาที่เราล็อกไว้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวน้องแว่นจะอธิบายว่าได้ทำ เติมโคน 2ทำเคราติน 3 ขึ้นทรง ทรงนี้นะครับก็จะเป็นบ๊อบ บ๊อบเขาเรียกอะไรบ๊อบไล่บ๊อบทุยทุยกลาง แล้วก็มีช่อปัด แล้วก็ทำให้ แค่พอบำรุงเข้าล็อกจากผมหยิกเนาะพี่อ้วนเนาะผมหยิกแล้วก็ผมฟูผมช็อตผมเสีย
อืม เสียมามาก
ทีนี้น้องแว่นสัมภาษณ์หน่อยว่าความรู้สึกหลังจากที่ทำเคราตินเสร็จที่เราเอานิ้วสางเข้าไปเนี่ย feeling มันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพี่บอกคนใน YouTube เลยครับ
สวยถูกใจ
เนี่ยบอกเขาเลยบอกเขาเลยกล้องอยู่นี่
ถูกใจ ถูกใจค่ะ <laughs> ถูกใจที่ตั้งใจมานั่นแหละ
มันเข้าล็อกเนาะแล้วก็
อืม
cutting ก็คือก้มเสยนี่น้องแว่นได้เซ็ตทรงป่ะเดี๋ยวบอกให้เขาดูเลยว่าน้องแว่นได้เซ็ตทรงไหม
ใช่ เปล่าไม่ได้เซ็ต
ก้มเป่าเนาะ
เป่าอย่างเดียวเป่าผมอย่างเดียว แค่นั้นแหละ
แล้วก็เข้าล็อกเลย
เข้าเลย ไม่ต้องไปเสียเวลา นี่
ไม่ต้องใช้แปรงโคนไม่ต้องอะไรไม่ต้องอันนี้เลย
ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เนี่ย
แล้วก็รอบหน้าก็จะดีกว่านี้นะครับทุกคนเพราะว่ารอบนี้ คือพี่อ้วนก็คือไปดัดดิจิตอลมาแล้วก็ทำสีมันเลยค่อนข้างที่จะเสียมากๆทุกคนเสียมากๆเลย
ค่ะ คือเรียกว่าสางหวีผมสระผมหวีออกมาหลุดเลยหลุดติดใช่
ขาด แล้ว
ขาดเยอะด้วย
ใช่แล้วก็เดี๋ยวก็เอาตัวบำรุงเดี๋ยวน้องแว่นจะแนบไปให้ดูว่าซื้อตัวไหนไปใช้ที่เมืองนอกเนาะแล้วเดี๋ยวก็กลับอังกฤษเลยใช่ไหมพี่
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเราเจอกันเนาะพี่ปิดคลิปแล้วก็ฝากร้านน้องแว่นให้พี่ๆที่มีปัญหา
อืม
เขาจะได้เข้าใจว่าอันเนี้ยสดจริงเรียวจริงไม่มีการเตรียมเดี๋ยวพี่บอกคนใน
ค่ะ
YouTube นะครับ
จะให้บอกเรื่องว่าไงอ่ะ
คือทุกอย่างไม่มีการเตรียมแล้วทุกอย่างก็คือ
ค่ะ ไม่มีค่ะมาโดยตรงเลย
ไม่มีสคริปต์ไม่มีการเตรียม
ไม่ได้ เพียงแต่นัดมาไม่ได้เตรียมกันเลยไม่เคยรู้จักกันเลย
เราได้เตรียมเรารู้จักกันหรือเปล่า ไม่เคยรู้จักกันเลย
อันนี้ครั้งแรกครั้งแรก
แล้วน้องแว่นจะเล่าให้ฟังว่าเนี่ยช่างผมเก่านะทุกคนเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเขาเป็นช่างตัดผมจะเป็นช่างตัดผมชายเราก็ดูแลกันคือน้องแว่นก็เซอร์ไพรส์เล็กๆแล้วก็วันนี้มีความสุขดีใจที่ดูแลทั้งพี่แมวแล้วก็พี่อ้วนด้วยก็ที่ขับรถมาหาน้องแว่นก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงทั้งคู่เลยนะคะมีความสุข
ที่ แต่ค่ะ นั่นเอง
happy happy
ค่ะ
พอเราอยู่ในช่วง อะไรพี่
ช่วงอะไรช่วงอะไรดี
ไม่สะดวก
ช่วงอะไรคิดไม่ออกบอกตรงไหนเนี่ยนะ
อา ยุเท่าไหร่อะอายุเท่าไหร่เดี๋ยวว่าพอแล้วอยู่ในช่วง
เจ็ด 70กว่านิด
ทุกคน70บวกไม่สะดวกแก่แล้ว
ๆจ้า
เนี่ยอายุ70แต่ดูทรงผมแล้วด
อืมู
ทีครับทุกคนเห็นไหมการดูแลสุขภาพแล้วก็ mindset นะครับ ต้องคิดบวกนะครับ แต่ว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะทำให้ พอเราคิดดีทำดีพูดดี มันก็ออกมาทั้งผิวพรรณทั้งทุกอย่างนะพี่เนาะไม่เป็นทุกข์กับเรื่องไม่เป็นทุกข์โอเคขอบคุณนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วเจอกันใหม่
ได้เลย
ปีหน้า
และอาหารข้างตะแคงข้างนั่นแหละเออนั่นแหละโอเคหันมามองน้องแว่นนิดนึงโอเค โอเค
นี่ถ่ายข้างหลังที่สวย
ใช่ใช่สวยทั้งหมดเลย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
นี่นี่นี่
นี่เฉย
โอเค โอเคหันมามองน้องแว่นหน่อยmini heart นี่